รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับการประเมิน นายอนุชินเจริญชัยรุ่ง ครูชำนาญการพิเศษ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดูแลระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่ง การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ร่วมวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เพื่อนำไปจัดทำคำอธิบายรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และสร้างหลักสูตร เพื่อพัฒนาทักษะของผู้เรียนได้เรียนตามโครงสร้างหลักสูตรที่ตรงตามมาตรฐาน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน เหมาะสมกับท้องถิ่นและเหมาะสมกับนักเรียน ผลจากการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนได้รับความรู้ที่แปลกใหม่ มีความท้าทาย และนำไปใช้ในการพัฒนาทักษะทางศิลปะได้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการสร้างรวมทั้งพัฒนาและใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้ ได้แก่ สื่อ PowerPoint สื่อ Google สื่อออนไลน์ต่างๆ ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามบริบทของตัวเอง มีความคุ้นชินและเข้าใจง่ายในเนื้อหาสาระและได้เรียนรู้จากสถานที่จริง มีความสนใจในสิ่งที่เรียน ผู้เรียนมีความตั้งใจและมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนและพร้อมที่จะปฏิบัติตามอย่างตั้งใจ การสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา และมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้ ได้แก่ PowerPoint Facebook YouTube Google แหล่งเรียนรู้จากสถานที่จริง ผลจากการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถรับรู้และสัมผัสได้โดยตรง ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นและสนใจในการเรียนที่ได้จากสื่อที่แปลกใหม่ ทำให้เกิดความอยากรู้อยากทำ อยากเรียนรู้ ฝึกฝนตามสื่อที่ได้สัมผัส เช่นการระบายสีจากภาพที่กำหนดให้ การพิมพ์สีจากวัสดุธรรมชาติ การขูดสีเป็นต้น การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้และส่งแบบข้อสอบตามกำหนดเวลาที่วิชาการกำหนด การประเมินผลมีดังนี้ หนึ่ง ข้อสอบแบบปรนัยสี่ตัวเลือกและข้อสอบแบบอัตนัย สอง แบบฝึกหัดใบงาน สาม การทำงานกลุ่ม ผลจากการจัดทำการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้รับรู้คะแนนระดับความสามารถและสามารถนำผลมาประกอบการสอนซ่อมเสริม และได้รู้ความสามารถของผู้เรียนรายบุคคลได้ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ปรับเปลี่ยนการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิตทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี ด้านที่สอง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้า มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ให้มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้เข้าอบรมเพื่อศึกษาเพิ่มความรู้เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อที่จะได้นำความรู้มาใช้ในการดูแลนักเรียนอย่างเต็มประสิทธิภาพ ได้รับรู้ปัญหาของนักเรียนรายบุคคล พร้อมวิธีแก้ไขต่างๆ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายและสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ผลที่ได้จากการร่วมประสานงานกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย ทำให้ได้รับข้อมูลต่างๆของผู้เรียน และสามารถนำข้อมูลนี้มาศึกษาวิเคราะห์ เพื่อช่วยเหลือหรือหาแนวทางพัฒนาการศึกษาของผู้เรียนได้ ด้านที่สาม พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเอง ดังนี้ หนึ่ง อบรมออนไลน์เรื่องการพัฒนาทักษะการเรียนรู้แบบออนไลน์ สอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ จากสื่อเว็บไซต์เพื่อยกระดับการเรียนรู้กระบวนการสอนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อบรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทางวิชาชีพมาใช้ เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างหรือปรับเปลี่ยนนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพสูงขึ้น การนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ใหม่ และสนใจในนวัตกรรมที่สร้างขึ้น ผู้เรียนมีความชอบและพร้อมให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดี ตอนที่สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน สภาพปัญหาที่ต้องการแก้ไข เรื่องการพัฒนาทักษะการวาดภาพระบายสีแบบต่างๆของนักเรียนที่เรียนรายวิชาศิลปะ วิธีดำเนินการ หนึ่ง สร้างแรงบันดาลใจ สอง เริ่มปฏิบัติโดยใช้แบบฝึก สาม ลงมือสร้างสรรค์ผลงานด้วยตนเอง สี่ ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ ข้าพเจ้าได้ใช้นวัตกรรมที่มีชื่อว่าชุดสีแห่งความรู้ โดยให้ผู้เรียนนำชุดสีที่ทำขึ้นมานี้ไปศึกษาและฝึกฝนตามรูปแบบ เช่นการไล่น้ำหนักอ่อนแก่ของสี การฝึกวาดเส้นอย่างง่าย ซึ่งนวัตกรรมจะมีความยากง่ายตามวัยของผู้เรียน ผลจากการใช้นวัตกรรมนี้ทำให้ผู้เรียนสามารถฝึกฝนตามขั้นตอนและถูกต้องตามทฤษฎี ผู้เรียนสามารถแยกแยะความต่างของน้ำหนักสี และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องสวยงาม ผู้เรียนสามารถควบคุมการลงสี และเพิ่มลดความเข้มอ่อน ขณะทำงานและฝึกฝนให้ชำนาญต่อไปได้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนที่เรียนวิชาศิลปะตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม สาม โรงเรียนบ้านชะโนดหนึ่ง ร้อยละแปดสิบมีผลการพัฒนาทักษะที่ถูกต้องและผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น เชิงคุณภาพ มีการฝึกฝนทักษะ นำมาปรับประยุกต์เทคนิคผสมผสานกับเทคนิคการสอนแบบต่าง ด้วยกระบวนการต่างๆเพื่อเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ให้ผู้เรียนจนสามารถนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งในเรื่องการแข่งขันและเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ขอบคุณครับ